งานเปลี่ยนกระจกด้านหลังของ iPhone ก็มีลูกค้านำเครื่องเข้ามาเปลี่ยนกระจกหลังใหม่กับทางร้านเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่กระจกด้านหลังของ iPhone แตกได้ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการตกหล่นกระแทกมา และเครื่องที่สามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวกระจกด้านหลังได้ ตัวบอดี้ด้านข้างต้องไม่หักไม่งอและไม่เสียรูป อย่างเครื่องนี้บอดี้ด้านข้างยังสวยอยู่ ไปลงมือทำการเปลี่ยนกระจกหลังใหม่กันเลย อย่างทุกคลิปที่ทางร้านทำการเปลี่ยนกระจกด้านหลังใหม่ ทางร้านจะทำการแกะอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญภายในออกก่อน พอเครื่องที่เปลี่ยนกระจกด้านหลังโดยการไม่แกะเครื่อง อาจจะมีเศษกระจกเล็กๆ ของกระจกด้านหลังที่เราทำการแซะหลงเหลืออยู่ภายในตัวเครื่อง ซึ่งเศษเล็กๆ เหล่านี้มีโอกาสทำให้เครื่องมีปัญหาได้ในอนาคต เมื่อเรานำเศษกระจกที่แตกออกหมดเรียบร้อยแล้ว จะทำการติดตั้งกระจกด้านหลังอันใหม่ของทางร้านลง พร้อมประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ภายในกับ ติดซีลกันฝุ่นกันละอองน้ำ ประกอบตัวหน้าจอกลับพร้อมประกอบเครื่องกลับให้เหมือนเดิม เปลี่ยนเฉพาะกระจกด้านหลังใหม่ให้เสร็จเรียบร้อย เครื่องกลับมาสวยงามเหมือนเดิม สนใจเปลี่ยนกระจกด้านหลัง iPhone ติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลย จบที่เราเบาที่สุด ฝากกดติดตามด้วยนะครับ